ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ย่านนัมบะแล้วนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นข้างในกันค่ะ ไปเดี๋ยวขวัญพาเพื่อนๆไปเดินเล่นข้างในกันว่ามีอะไรขายบ้างมีร้านค้าอะไรเปิดบ้างนะ ไปกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ด้านใน ขายผักขายอะไรกัน แล้วก็จะมีผักอยู่ที่ข้างหน้านะคะ ผักก็น่าจะเหมือนบ้านเราแหละ พวกต้นหอม ฟักทอง มัน แล้วก็ ข้าวโพดเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปร้านข้างหน้านั้นค่ะ เป็นร้าน ขายมีดนะคะ มีดทำครัวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ร้านมีดนะคะ ถ้าเข้ามาแล้ว ร้านเขาจะเห็นสัญลักษณ์นะจำได้มากเลย <laughs> ไม่ใช่เห็นแล้วจะจำได้นะคะ ร้านนี้นะคะ ด้านหน้าเขาก็สามารถให้เราถ่ายรูปได้นะ จุดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็หน้าร้านก็จะมีมีดด้ามโตอยู่เลย ถ้าเข้ามาปุ๊บก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ เจ้าของร้านสามารถพูดภาษาไทยได้เก่งมากๆเลย ไม่ใช่แค่ขายมีดอย่างเดียวนะ เพราะว่าทางร้านเขาก็รับบริการรับคมมีดนะคะ มีดไม่คมก็มารับที่เขาได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นมีดที่ซื้อจากร้านเขาหรือเปล่านะ ถ้าซื้อมาจากที่อื่นแล้วมารับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า กฎระเบียบของทางร้านค้าเป็นยังไงนี้ไม่ทราบ แต่ขวัญคิดว่าน่าจะเป็นแบบถ้าเราซื้อมีดร้านเขาแล้วใช้ไปนานๆแล้วมีดไม่คมอย่างเงี้ยก็เอามารับได้นะขวัญคิดว่าน่าจะ แบบนี้มากกว่า เป็นการบริการให้ลูกค้า คนเก่าที่เขามาใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะรับลูกค้าเฉพาะ
อันนี้คือหน้าร้านนะครับ ก็จะมี
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซากาอิจิมงจิมิซึฮิเดะซึ่งพวกเราก็เคยมากันแล้วเมื่อปีที่แล้วนั่นเองค่ะ และปีนี้ลูกสาวบอกว่าอยากได้มีดทำครัวเป็นของฝากค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยว่า พวกเราจะขนกลับกันยังไง และผ่านตม.บ้านเราได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าทางร้านเขาแพ็คของยังไงให้พวกเรากลับบ้านกันค่ะ จะได้ผ่านตม.ได้เนาะ โอ้นี่สวยมากเลย แค่ด้ามมีดก็ดูหรูหรา หรูหราหรูหรามากด้ามไม้สวยมาก โอ้ทุกคนสวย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 ไม่ได้ดูมีดนะดูด้ามมีดนะ <laughs> ด้ามมีดสวยมาก แล้วภายในร้านเขาก็มีโชว์ไม่ได้โชว์หรอกนะเพราะว่ามีช่างทำงานอยู่นะคะเขาก็สามารถให้เราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้นะในขณะที่เขาทำงานเขาอนุญาตค่ะ และด้านหน้าก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปได้ด้วย นี่คือมีดหั่นปลาไหลโดยเฉพาะนะคะ ที่รู้ได้ก็เพราะมีรูปปลาไหลอยู่เนาะ นี่เป็น มีดเพชฌฆาต ปลาไหล อี ปลาไหล โอ้ ดูมีด ก่อนก็จะมาเลือกมีด หั่นผลไม้นะ ดูแล้วก็ว่าจะเอานี้เดี๋ยวให้เขาสลักชื่อให้เรานะคะสลักชื่อได้ด้วยนะคะ ว่าเป็นมีดของเรา น่าจะถนัดมือเนาะแต่ก็ต้องระวังตรงมุมเนี้ย ตรงขอบนี้ต้องระวังเราจะเอาแบบนี้ดีกว่า นี่ก็เลือกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เลือกได้แล้ว3เล่มให้กับเหมยไหมแล้วก็ขวัญนะครับ
รอบที่สอง ขวัญสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้ทางร้านนะคะและเขาก็จะเขียนชื่อเราเป็นตัวอักษรคาตาคานะให้เราเลยค่ะตอนนี้ช่างก็กำลังสลักชื่อ ลงมีดนะคะนี่คือ ของขวัญเองเนาะนี่ภาษาญี่ปุ่นนี่นะคะ ก็ให้เขียนทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ สะกดมาเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ สวยเชียวอาริกาโตไซมัส
ありがとうございます。
โอ้สวยมากเลยสวยมากนี่นะคะชื่อจะอยู่ตรงด้ามมีดนี่นะคะ
อือฮึโอ้โหสวยมากเลย
เห็นไหม สวยมากเลย มากเลยวิธีการแบบ
ああ、さっきもらいました。
แพ็คสินค้าให้ลูกค้านะทุกคน
もらいました。
แบบชอบมากเลยคนญี่ปุ่นเขาใส่ใจมากในการแพ็คสินค้าแต่ละชิ้นสุดยอดจริงๆนี่ เดี๋ยวเรามาดู เอามีดใส่ซองนะคะ แล้วเราก็จะแพ็คขึ้นเครื่องได้สบายโดยที่ไม่ต้องแกะเลย แล้วเราก็โหลดใต้เครื่องได้เลยนะคะเห็นไหม ชอบมากเลยอ่ะชอบแพ็กเกจชอบแบบ การเอาใจใส่ นี่ กันมีดเลื่อนนะคะห่อด้วยกระดาษแข็งอันนี้ก็เปิดกล่องเอามีดเข้าไป ไม่จบแค่นี้นะคะ
นี่ของไหม
นี่เขาก็จะเอาโฟมนะคะดันไว้เพื่อไม่ให้มีดมันมีการเคลื่อนเนาะนี่
今撮られてるんですか？
หลังจากใส่กล่องเรียบร้อยแล้วไม่จบนะคะห่อด้วยกระดาษอีกค่ะ
はい、撮られえ、とても緊張する。
ดู เห็นไหม การพับกระดาษนี้ต้องยกให้ประเทศญี่ปุ่นเลย เพราะว่าการพับกระดาษเขาเนี่ย สุดยอดจริงๆ ใส่ใจทุกรายละเอียด
こっち使った方がいいんですよ。
สวยมาก ยังไม่จบนะจ๊ะ
本当太郎なんで。
มี บับเบิ้ลกันกระแทกอีกทีหนึ่ง นี่คือ1ชิ้นค่ะ ต้องห่อแบบนี้ให้เรา3ชิ้น นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นมีดของลูกสาว ป๊าป๊าสายเปย์ซื้อมีดทำครัวให้สาวๆ3สาว ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างเลยที่สังเกตเห็นเนาะ มีทั้งเขียง ทั้งช้อนชามเตาจานอะไรสารพัดเลย แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ชั้น 1นะ
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านเครื่องครัว
ชั้น2ก็มีจ้า ชั้น2ขายจานจ้าทุกคน ขวัญจะไม่ขึ้นไปดูนะ เพราะว่ากลัวทำของเขาแตก เพราะด้วยความที่เราสะพายเป้ด้วย ขึ้นไปหันซ้ายหันขวาแตกไม่คุ้มแน่นอน <laughs> ดูอยู่ข้างล่าง ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> ไม่เสียทรัพย์ด้วย <laughs> เล่นอะไรไม่รู้ แต่น่าซื้อกลับบ้านมากเลยอะ
ที่ไอ้นั่นดิ
คือมันเปลืองมันกินพื้นที่ด้วยอะไรที่สำคัญคือจะแพ็คยังไงก่อน
อืม
จะแพ็คยังไงก่อน แต่ถ้าอันเล็กก็ไม่แน่นะก็อาจจะได้อยู่นะอันเล็กแบบเนี้ย
โอ้อเล็ก อเล็กไม่ได้ประโยชน์
อันเล็กงี้ก็น่ารักดีนะ
ใส่ขนมจีบได้อย่างเดียว
ได้คำต่อคำอะ ตึงชิ้นต่อชิ้นอะ ด้านข้างนี่ก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่นี่ก็อย่างที่พูดทีแรกนะคะ ว่าเป็นตลาด ร้านขายเครื่องครัว นะคะนี่ แต่ว่าไม่มีเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วขวัญมาคือ ถ้าซื้อครบยอดครบในแบบ กี่พันเยนอย่างเงี้ย ก็จะได้จับฉลากได้ลุ้นรางวัล แล้วก็พอเราจับรางวัลได้ฉลากเสร็จแล้ว เราก็จะได้คูปองส่วนลดนำมาซื้อของแล้วก็ลดสินค้าภายในร้านค้าแถบนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครั้งที่แล้วเขาจัดไงเขาจัดเป็นงานมีงาน
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่มารอบนี้ไม่มี
เพื่อกระตุ้นการซื้อ ไม่มี
รอบที่แล้วสนุกมากเดี๋ยว อ๋อ แต่ถ้าพูดถึงนะ ถ้ามาช่วงนี้มันก็ดีนะ เพราะว่า คือมันไม่ใช่หน้า high season ไง คนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อากาศก็ไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่เช่นกันทุกคน
気のせいで急に
<laughs> เห็นไหม หนุ่มญี่ปุ่นถึงกับกระพือเสื้อเลย <laughs> ร้อนนะคะ โอ้ใช่ เพราะเมื่อกี้เดินมาขวัญก็เห็นแบบ คนญี่ปุ่นก็ใช้พัดวีตัวเองนะ พัดพับพับพับแล้วคนจีนก็จะถือพัดลมมือถือนะ แล้วเดี๋ยวขวัญก็จะเอาพัดลมขวัญมาใช้มั่ง ไม่ไหวร้อนจริงๆคน เป็นไงคะ แดดยามเย็นตอนบ่าย 3ไม่แพ้บ้านเราเลยใช่ไหมคะทุกคน ไปเดี๋ยวเดินข้ามถนนกันเลย ไฟเขียวนะคะ เดี๋ยวต้องรีบเดินก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน ว้าว มาเจอของกินแล้วทุกคน ร้าน ทาโกะ นี่ทาโกะชาเขียว นี่ทาโกะชาเขียว ว้าว มีเนื้อด้วยนะคะ เนื้อย่าง ปลาไทย ไทยากิ ไม่ใช่ อาหารทะเล ร้านขายขนม นี่นะคะ ร้านขายขนมจะมีหลายร้านนะคะ ชอบร้านไหนถ้าถูกใจขนมร้านไหนแวะซื้อได้ก็ซื้อนะคะ เพราะว่าถ้าไปหวังร้านข้างหน้าเราก็ไม่แน่ใจว่าขนมที่เราอยากกินมีไหม เราไม่แน่ใจเนาะ นี่หอยเม่นนะคะ นี่ โอ้ยไม่ใช่เกาลัดทุกคนเกาลัด ดูไกลๆคิดว่าหอยเม่น เกาลัดอร่อยนะ อร่อยเกาลัดร้านนี้อร่อยเคยซื้อทานแล้วร้านนี้อร่อย สตรอเบอรี่ ว้าว แอปเปิลก็มีผลไม้ทุกอย่าง เมลอน โอ้เมลอนฉ่ำมาก น้ำปั่นผลไม้ ว้าว อยากกินอะมีพีชด้วย อยากกินมากเลย นี่เสื้อผ้าขวัญว่าเดี๋ยวซื้อน้ำผลไม้กินดีกว่า <laughs> นี่ รากคอมโบ ผัก ถั่ว ต่างๆ นี่มีให้ชิมด้วยนะคะ นี่เร็วตรงนี้เขาทำอะไรกันนะ เขากำลังหาของกิน จับเจ่าคุยกันอยู่ว่าจะกินอะไร <laughs> ไม่รู้ขวัญไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะ นี่ก็ร้านขนม ร้านขนมที่นี่จะมีเยอะนะ ซื้อครบ ก็จะมี tax free ให้เหมือนกัน ต้องซื้อประมาณ 5,000 ขึ้นไปนะ เราถึงจะได้ tax free ดูน้ำผลไม้ดิตะมุตะมิมาก น่ารักมาก โอ้ยขอนว่าสงสัย ไม่พ้นน้ำผลไม้แน่ๆเลยอ่ะ นี่สามียืนยกนิ้วอะไรกันไม่รู้ตรงเนี้ย ว่าไงคะคุณสามี
เนี่ย ก็ต้องที่ร้านนี้เลยอูนี้อร่อยมากแต่ราคาขึ้นราคาแอบแพงขึ้นนิดนึง
ราคา
ช่วงก่อนซื้อ3,000เยนนี่ขึ้น3,500เยน
เป็นไปได้ไหมว่า พายุมันเข้าของก็เลยหายากขึ้นหรือเป็นไปได้ไหม
แต่แอบแพงขึ้นนิดนึงนะครับราคาจาก3,000เยนเป็น3,500เยน แต่ว่าประทับใจอะร้านนี้มันอร่อยจริงอะ
จริงๆอร่อยอูนี้ชอบมากอูนี้อร่อยจริงๆ
ที่รักเลือกหนึ่ง
เดินผ่านร้านน้ำผลไม้หลายร้านนะคะขวัญว่าขวัญต้องโดนแล้วล่ะ
นี่ ภารกิจที่สอง
โดนตกแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำผลไม้ปั่นทานกันนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าน้ำปั่นผลไม้บ้านเขากับบ้านเรา มันจะเหมือนกันไหมเพราะบ้านเราเนี่ย มันก็จะใส่น้ำเชื่อมด้วยใช่ไหมแล้วก็จะมีผลไม้ด้วย
ก็เขาบอกให้เราไปเช็คอินตอนบ่าย
แต
3เนอะ อ้าว
่เดี๋ยวเราจะมาดูที่นี่ดูว่า น้ำปั่นผลไม้เขาเป็นยังไง ไปเลยลุยไม่ไหวละอยากกินชื่นใจชื่นใจละไป
อืมเอาแบบไหน
ตอนนี้นะมันมีน้ำหลายอย่างมากมีน้ำกล้วยปั่น
อืมอืมอืม แจ็คจะเอาอะไรเดี๋ยวไปสั่ง
เดี๋ยวนะ
ไปสั่ง
มี melon milk ด้วย
อืม
เลมอนโยเกิร์ต โอ้อยากได้เลมอนโยเกิร์ต
เลมอนโยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ มันน่าจะสดชื่นมากเลยอ่ะ
อ่ะที่รักสั่งเองเลย
นี่ขวัญเอาเลมอนโยเกิร์ต please one one มีครัวซองด้วย
น้ำอะโวคาโดน้ำอะโวคาโด
โอ้อยากลองกินอยากลองกินมากเลยน้ำ
เมื่อกี้แฟนสั่งอะไรนะเลมอนโยเกิร์ตนี่คือตัวนี้
ขวัญสั่งเลมอนโยเกิร์ต ทานแล้วรับรองระบบขับถ่ายสนุกสนานแน่ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่ที่พูดอย่างนี้คือขวัญเป็นคนที่แพ้นม แล้วเจอกับโยเกิร์ต คือจริงๆเราก็อยากจะเข้าห้องน้ำอยากให้ระบายท้องหน่อยนะ <laughs> ขวัญก็เพิ่งเห็นกาแฟ
กาแฟ อยากจริงๆอยากกินกาแฟใช่ไหม
โอ้อยากกินกาแฟใช่
ไม่เป็นไรน้ำผลไม้ปั่นดีกว่า
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังอยู่อีกหลายวัน ยังอยู่อีกหลายวัน
ก็อยู่แค่พรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเดินทาง
ไม่หมายถึงว่ายังอยู่ญี่ปุ่นอีกหลายวัน ยังสามารถชิมได้ว่ากาแฟร้านไหนอร่อย <laughs> ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันไปยังไงว่าจะชื่นใจฉ่ำอุราไหม ขอบคุณครับ
อ่ะ ครับ
นี่นะคะ ร้าน อะไรพิซซ่า <laughs> ร้านนี่นะคะ ร้านน้ำซินเดอเรลล่าครัวซอง นี่ขวัญซื้อร้านนี้นะคะ ร้านที่มีแม่วัว มีน้องวัวอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นไง โยเกิร์ตเปรี้ยวๆ
อร่อยมาก ชื่นใจมาก
เอา โอ้โห
ชิมดูไหม
สดชื่นเอาโอเค
สดชื่นเลยแบบ โอ้ย อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยจริงๆ
ลองดูมั่ง เออเฮ้ย
อร่อยเห็นไหม
เฮ้ยสดชื่นสดชื่น
สดชื่นมากและที่สำคัญคือไม่หวานมาก
อืม
ไม่ออกหวานไม่หวานมากเท่าไหร่
ใช่ อืม
มันมีความกลมกล่อมอร่อยเอามาเอาอีกแก้วมาแล้วมันหอมเลมอนด้วยเอา
เฮ้ย เฮ้ยใช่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  ใช่ใช่ใช่แล้วไม่ได้เปรี้ยวนะไม่ใช่ว่าออกรสเปรี้ยว
ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้แบบว่ากลิ่นโยเกิร์ตไม่ได้โดดเออ
ไม่ได้หวานแบบ ไม่ได้หวานปี๊ดแบบอย่างที่คิดอ่ะ
อืมอืมอืม
อร่อยเลยอ่ะเอามาอีกแก้วมา
อร่อย
อร่อยอร่อยสดชื่นมากสดชื่นมาก
ไม่เป็นไรแก้วเดียวก็โอเคแล้วแก้วได้กินไหม
เดี๋ยวขวัญขอ กินให้หมดก่อนนะแบบต้องการพลังงานมากตอนนี้ มาซื้อมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าขวัญชอบทานมะเขือเทศของญี่ปุ่นมากๆเลย
แฟนอยากกินมะเขือเทศบอกมันหวานใช่ไหม
มะเขือเทศของญี่ปุ่นจะรสชาติหวานกรอบนะคะ
โอเค
อร่อยมากๆเลยแบบกินเป็นผลไม้ได้เลยอ่ะแบบ
ทั้งหมด430 เยนอ่ะเดี๋ยวไปจ่าย
อร่อยอร่อยมากแต่ลูกโตขวัญไม่เคยชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็จะชิมลูกเล็ก เวลาไปแบบพวกซูเปอร์หรือร้าน เซเว่นหรือแฟมเงี้ยพอเห็น มะเขือเทศนี่ไม่ได้เลยต้อง1แพ็คทุกวัน1แพ็คทุกวันแพ็คเล็กๆแบบนี้ค่ะ อร่อยค่ะ
แป๊บนึง
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตลาดสดเนาะ
เหมือน
อยู่ข้างใน
กับซุปเปอร์
เราลองเข้าไปดูหน่อยมะไป
เข้าไปดูเดี๋ยว
ก่อนว่าเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึง
อ่า
นี่ตอนนี้สามีก็ มาไปเข้าไปจ่ายไอ้ค่ามะเขือเทศให้ขวัญแล้วนะคะ นี่ข้างในก็เป็นตลาดสดเนาะเป็นแบบเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตขวัญไม่แน่ใจว่าจะเอาน้ำดื่มเข้าไปได้หรือเปล่า แล้วตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารพวก ข้าวปั้นซาชิมิอะไรอย่างเงี้ย อู้ เลิศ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  นี่นะคะ ใครมาแล้วเนี่ย โอ้ดูข้างในก็จะเป็นซูเปอร์นะเนี่ย มาเดินซูเปอร์ข้างในก็จะอารมณ์ประมาณนี้เหมือนบ้านเราตรงนี้ก็เป็นของแช่เย็น ก็จะมีปลา ต่างๆ เนี่ย โอเค นี่ก็จะเป็นบุกนะ บุกแช่เย็น อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อหมู หมูสับหมูชิ้น ไก่สันในไก่ ปีกไก่อะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้แช่อาหารสด สามารถเข้าไปในเอาไปเวฟในไมโครเวฟก็ทานได้เลย พิซซ่าก็มีเช่นกัน นี่นะคะ พนักงานก็ จัดของส่วนลูกค้าก็ช้อปปิ้งไปค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในนู่นว่ามีอะไร ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุงนะ เป็นพวกแบบ ซอสอะไรต่างๆอ่ะ เนื้อก็จะอยู่ โอ้ คิดว่าแตงโมไม่ใช่นะจ๊ะ นู่น นี่ ไม่หรอกที่เข้ามาคือมันเย็นมันมีแอร์ทุกคน หลบหนีร้อนมาพึ่งแอร์เย็นนี่ค่ะ โอเคนี่ก็จะเป็นพวกซอสเนาะซอสเครื่องปรุงต่างๆสารพัด ซีอิ๊วน้ำมันอะไรน้ำมันงาอะไรอย่างเงี้ยพวกโชยุพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี โอเค ไปเราดูหอมปากหอมคอกันละเดี๋ยวขวัญจะรีบไปเช็คอินที่โรงแรมเพราะว่าเขาให้เช็คอินตอนบ่าย 3นะตอนนี้ก็บ่าย 3ละ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเพราะว่าสามีขวัญก็รออยู่ข้างนอกอยู่ตอนนี้ได้น้ำเย็นๆชื่นใจยังไม่พอมาเดินในแอร์เย็นๆสดชื่นมาก สามีกำลังฟินกับไอ้นี่อยู่นะคะ มันมีเลมอนด้วยแหละมันเลยสดชื่น
เรามี800
ไป
เยน
นี่ผืนละ800 เยนนะคะเดี๋ยวขวัญอยากได้ผ้าเช็ดหน้านะ
1,200 ได้สามเกือบ300กว่า
โอ้เดี๋ยวซื้อแบบนี้ดีกว่าผ้าขนหนูเล็กๆน่ารักน่ารักผืนแบบนี้เล็กๆเดี๋ยวเลือกสัก 2-3 ผืนก็พอเนาะผืนละ250 เยน ใช่ไหม
มันแพงเนี้ย
ใช่ป่ะ
N ใช่ 205
Made in Japan 250 เยนก็
อืม ก็75ไง
75 บาทงั้นเดี๋ยวขวัญจะเลือกไว้สัก3 ผืนก็พอละเอาสัก3 ผืน ลายน่ารักดีบางทีเดินแล้วร้อนๆจะได้มีผ้าเช็ดหน้าเช็ดเนี้ยเดี๋ยวได้ซักตากไว้ผึ่งไว้ก่อน
ที่เป็นสัญลักษณ์ของ
ใช่ใช่ ขอจะเอาสีฟ้านี่คือแบบด้านหน้าเหมือนดูเป็นผ้าบางๆเนาะด้านหลังเป็นผ้าขนหนูจ้าเห็นไหม ดูดิ นี่แล้วเดี๋ยวขวัญจะเอาแพนด้า นี่นะแพนด้าโอเค2 ผืนเดี๋ยวดูก่อนถ้า ไม่มีก็อาจจะพอแต่ขวัญชอบลายนี่นะ ลายนี้ก็น่ารักเดี๋ยว แต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ อันนี้ก็จะเป็นออกแนวข้าวปั้นเนาะ ใช่ปะ แต่ขวัญว่าถ้ามี2 อย่างก็คือมีอันนี้อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ของเขามีแพนด้ากับ ไอเนี่ย โอ้
จะเอาอะไรไหนอีก
ขวัญเอาหมีเนี่ยเอาหมาเนี่ยอยากได้หมาสีน้ำตาลเนี่ย <coughs> เนี่ย3 ผืนก็พอละ ไม่พ้นน้ำตาลอีกแล้วนะคะทุกคนโอเคเราได้มา3 ผืนละเดี๋ยวไปจ่ายเงินกันเลยค่ะ Thank you ありがとうございますนะเดี๋ยวรอตังค์ทอนแป๊บนึงครับ
อาริกาโต
ありがとうございますวันนี้ก็เดินตลาดค่อนข้างนานแล้วนะคะก่อนว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมค่ะเพราะว่านี่ก็ได้เวลาแล้วเนาะบ่าย 3ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลย ว้าไปที่นู่นกันเลยค่ะไป ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป เช็คอินแล้วก็รับกระเป๋าขึ้นห้องกันเลยค่ะ ไปกัน กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอกับทริปสัญจรเที่ยว2 คน 3 ภูมิภาคไปไหนบ้างอย่าลืมกดติดตามและไปเที่ยวกับพวกเรานะคะ